เนียนมากเมื่อกี้
แค่เนี้ย
สุดยอด
โอ้พี่ผมไปเปลี่ยนผมใส่แว่นมาให้พี่นะ
แต่เมื่อกี้เด่น
เดินตัดกล้องขนาดนั้น
ตัดกล้องเด่น
โอเคโอเค
ผ่านผ่านผ่าน
โอเคขอบคุณมากพี่
แป๊บเดียวเล่นแบบเมื่อกี้
เดินเดินเดินไปเรื่อยๆนะ
ดีแล้วนะเมื่อกี้
พี่แต่ผมรับงานอยู่นะพี่พี่มีงานพี่ติดต่อผมได้เลย
รู้ไหมว่า ตอนที่ติดต่อมินไม่ได้เนี่ยพี่คิดว่ามินเลิกเป็นสตันไปแล้ว
ให้เบอร์ไปแล้วนี่
เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
โทรมาได้เลย
ได้เดี๋ยวโทรไปบอกอ่ะเอาน้ำมา
มิน กินนี่ก่อนดิ เหนื่อยไม่ใช่หรอ
เอ๊ะ สดชื่น ขอบคุณนะครับ
มินมันหิวน้ำอ่ะป้อนหน่อยดิ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเช็คงานก่อนนะ
อ่ะ เป็นไงสดชื่นไหม
อร่อยมาก
ทำไมวันนี้แปลกๆอ่ะแทนตัวเองว่าเราด้วย
ไม่ได้หรอ
ได้น่ารักดีอ่ะชอบ
มีความสุขจังเลยนะวันนี้
เอ้าก็นิดนึงดิไม่ได้ออกกองนานตื่นเต้นอ่ะคิดถึงพวกพี่เขาด้วย
พี่คนไหน พี่เจมส์หรือพี่เติร์ด
ก็คิดถึงทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถ้าพี่เติร์ดไม่ได้เจอนานกว่า
เอามานี่เลย มีความสุขมากอ่ะจะยืนตากแดดเลยไม่ต้องกิน
เดี๋ยวเอ็กต้าทุกคนนะครับเข้า blocking หน้าเซตนะครับ
ทำงานไปมึงอ่ะ ถึงน่ารักดีว่ะ